Nothing ยืนยันเปิดตัวสมาร์ทโฟน Nothing Phone 3a Series พร้อมเผยทีเซอร์แล้ว อีกประมาณเดือนนิดๆทาง Nothing ก็เตรียมที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่แล้วนะครับ นั่นก็คือในวันที่ 4 มีนาคมนี้ล่าสุดทางแบรนด์ก็ได้เผยชื่อรุ่นที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วครับ หลังจากที่เป็นปริศนามานานครับ โดยรุ่นที่จะเปิดตัวก็คือ Nothing Phone 3a Series ที่มีด้วยกันหมด 2 รุ่นคือ Phone 3a และ Phone 3a Pro นอกจากที่ Nothing จะประกาศเปิดตัวแล้ว ทางจอมหลุดรายหนึ่งก็ได้เผย render ของ Phone 3a ออกมาด้วยครับ ซึ่งจะมีกล้องหลัง 3 ตัวจัดเรียงเป็นแนวนอน พร้อมไฟ glim LED ตามสไตล์ของทาง Nothing ครับ ส่วนสเปคอื่นของรุ่นนี้ที่เผยออกมาคือ จะได้หน้าจอ AMOLED ขนาด 6.8 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus รองรับค่า refresh rate 120 Hz ใช้ชิป Snapdragon 7s Gen 3 มีแรมให้เลือก8 GB กับ 12 GB ส่วนรอมให้เลือก 118 GB กับ 256 GB ให้กล้องหลังเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide 8 ล้านพิกเซล เลนส์ telephoto 2 เท่า 50 ล้านพิกเซล พร้อมแบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 45 วัตต์